สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม โอ้ยพูดผิดเอาใหม่ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะครับผมทำไมหน้ากูขาวจังวะ <laughs> มายืนดูอ่างนะแล้วก็แช่อ่างโอเคนะครับผมในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับผม Brookhaven ก็จะมีของแจกให้เรานะครับผมซึ่งมันจะมี Candy Corn Hunt นะครับผมก็คือมันจะให้เราไปตามหาอะไรสักอย่างใช่ไหมเพื่อมาแลกรถเนี่ยตามระดับ Easy Hard Medium Extreme นะครับผมนะ ก็เราจะได้รถเป็นรถเทศกาลวันฮาโลวีนงั้นหรือเดี๋ยวผมจะพาทำตั้งแต่ง่ายไปหายากสุดแล้วกันนะก็ทีละคลิปแล้วกันนะโอเค มาเรามาล่าหาไอเทมกันนะครับผมกับ Brookhaven นะครับผม map ที่ห่างหายไปนานนะครับผมโอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะหาตั้งแต่ระดับ Easy ก่อนนะระดับ Easy เป็นรถอะไรวะเนี่ยเหลี่ยมๆรถ food truck เหรอเดี๋ยวเราจะลองกดไปนะครับผมนะ นี่พอเรากดแล้วนะครับผมมันก็จะให้เราหานะครับผม12ชิ้นนะก็คือ ลำดับที่1ก็คือ12ชิ้นนะครับผมรีบมาหานะก่อนจะหมดเขตนี่นะครับผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เหรอเราก็เก็บไปผมได้ชิ้นหนึ่งแล้วนะ2โอเค ก็คือ3มันจะมีอันนี้อยู่ด้านบนเราจะขึ้นไปเอาโอ้ ว้าวว้าว นี่ชิ้นที่อะไหร4แล้วโอ้โหนั่งชิวๆนะก็ สไตล์ Brookhaven สบายๆนะครับผม ชิ้นที่5เฮ้ยเดี๋ยวกูไปขึ้นชิงช้าทำไมโอเค ทำไมมันหาง่ายจังวะยากกว่านี้มีปะ เฮ้ยขึ้นน้ำพุท่านผู้ชมโอ้ชิ้นนี้เอายากเอาเฮ้ยเอาโดดเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะเก็บได้แล้วหรือยังไม่ได้โอเคชิ้นที่6เรียบร้อยแล้วนะ ผมว่านี่ไงชิ้นที่7เหรอฮะ ทำไมมันอยู่แบบใกล้กันจังวะ เอา8ก็อยู่นี่เหรอ เอา9ฮะ ต่อไปก็10ละสิ11 เฮ้ยเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วเหรอท่านผู้ชมเดี๋ยวก็คือผม
Nope.
ได้11แล้วนะชิ้นที่12มันอยู่ไหนกันเอ่ยก็เดี๋ยวเราหากันก่อนแป๊บหนึ่ง มันอยู่ในโรงพักป่ะเดี๋ยวเรามาดูใน โรงพักนะครับผมสถานีตำรวจของเรานั่นเองนะมันซ่อนอยู่นี่เปล่า ชิ้นที่12นะก็ไหนเห็นไหมชิ้นสุดท้ายมันหายากอีกแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะมีฮาโลวีนแล้วมีแบบมันทำบรรยากาศแบบได้นะ มันอยู่นี่เปล่าท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงชิ้นที่12โอเคครบแล้วนะ เอ้า นี่ไง เฮ้ยแล้วก็ได้รถแล้วนะครับผมปลดล็อกเรียบร้อยนะ เฮ้ยก็คือ คลิปนี้ก็ ไม่กี่นาทีนะก็เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูรถนี้มันเป็นหน้าตายังไงวะ มันอยู่ไหนวะรถเทศกาลนะท่านผู้ชมนะ นี่ไงมันจะมี4คันให้เราใช่ปะ ก็คืออันไหนเรายังเก็บไม่ได้เรายัง spawn ออกมาไม่ได้ประมาณนั้นเห็นไหม นี่อันนี้เราเก็บได้แล้วมันก็จะ spawn ออกมาให้เราได้เห็นปะ ออกมาดิ นี่ไงรถ <laughs> รถขนาดมินิมอลนะครับผมนะโคตรเล็กเลย นี่ขี่แบบเท่ๆนะดูดิมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะขี่ไป พาสาวไปทานข้าวเงี้ยมันนั่งได้สองที่นั่งนะ โอเคนะสำหรับระดับ Easy ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็มาหาเก็บกันได้นะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม รถโคตรน่ารักเลยโอเคก็มาเก็บกันได้นะผู้ชม ขี่เงี้ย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 